ไปต่อในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสนะคะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะ ชี้แจงถึงมาตรการในการบังคับใช้กฎหมาย ในกรณีของการกักตุนสิ่งของอุปโภคบริโภค หรือว่าโภคภัณฑ์ต่างๆ ค่ะ โดยมีการประชุมผ่านวิดีทัศน์ทางไกลค่ะ ที่ห้องประชุมดำรงธรรมชั้น 2 ศาลาว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชยาวุฒิจันทระรองปลัดกระทรวงมหาดไทยค่ะเป็นประธานการประชุมชี้แจง แนวทางการบังคับใช้มาตรการทางกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติสำรวจการกักตุนโภคภัณฑ์ พุทธศักราช 2497 โดยมีนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นายปรีชานวลน้อยปลัดจังหวัดนราธิวาส ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล จากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ เกิดในเรื่องของราคาเนื้อสุกรนะคะ แล้วก็โภคภัณฑ์อื่นๆ อย่างเช่นไข่ไก่ น้ำมันพืช มีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างผิดปกติ ก็ส่งผลให้ประชาชนได้รับผลกระทบค่ะ ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะจึงมีการสั่งการและก็กำชับให้ในส่วนของนายอำเภอ และพนักงานเจ้าหน้าที่ในสังกัด ออกปฏิบัติหน้าที่ค่ะในการสำรวจการกักตุนเนื้อสุกรและก็โภคภัณฑ์อื่นๆ ในพื้นที่ตามที่เห็นสมควรนะคะ โดยให้บูรณาการความร่วมมือกับพนักงานเจ้าหน้าที่ พร้อมทั้งรายงานผลการดำเนินการตามแบบรายงานทุกวันจันทร์ค่ะ ทั้งนี้หากประชาชนนะคะพบเห็นการกักตุนโภคภัณฑ์ สามารถโทรมาที่สายด่วน 1569 รับเรื่องราวร้องทุกข์ของประชาชนค่ะ หรือแจ้งมาได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอจังหวัด เพื่อเป็นข้อมูลให้พนักงานเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไปค่ะ